อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมทุกท่านในคลิปนี้เราจะมาสอนเล่น Nakroth เป็นการอำลาช่วงสุดท้ายของซีซั่นที่ สิบแปด กันแล้วนะครับ ก่อนที่เขาจะปรับเป็นซีซั่นที่ สิบเก้า ใน patch หน้านะครับ ก็จะปรับมาในอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิป Nakroth คลิปสุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วนะครับสำหรับ ในส่วนของไอเทมรูนและพลังแฝงเพื่อไม่ให้เสียเวลาผมจะมาเริ่มแนะนำกันเลยดีกว่านะครับ ไอเทมชิ้นแรกของ Nakroth ก็คือดาบฟาร์มโซลิเวอร์อยู่แล้วนะครับ เป็นไอเทมประจำตัวนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากออกเป็นขวานฟาร์มก็ต้องดูสถานการณ์นะครับว่าในเกมนั้นเราเจอตัว burst damage ของทีมตรงข้ามเขาเยอะหรือเปล่า ถ้าเจอเยอะเราออกเป็นขวานฟาร์มได้เลย แต่ถ้าไม่ก็เป็นโซลิเวอร์นะครับ ถูกแล้วนะ ต่อมาไอเทมชิ้นที่สองเป็นทางด้านของรองเท้ากันซีซีเป็นไอเทมที่ Nakroth ใช้เป็นปกติแล้วนะครับ จะช่วยให้เราสามารถต้านทานสถานะได้ เราจะได้เล่นได้ง่ายขึ้นในวง fight ประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็จะเป็นไอเทม damage ล้วนไปเลยนะ ก็คือ Broken เอาไว้เจาะเกราะ Omni Arm ไว้เร่ง damage หลังใช้สกิล แล้วก็จะเป็น Cleave Senti เพื่อเอาไว้เร่งอัตรา critical กับความเสียหาย critical ของเรานะครับ สำหรับในส่วนของไอเทมชิ้นที่ห้าเนี่ย ผมแนะนำ Cleave Senti คุ้มกว่าทางด้านของเฟเนทุสนะครับ เพราะว่า ไอ้เจ้าเฟเนทุสอะมันจะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันติดผีน้อยครับ นั่นแหละครับข้อเสียเฟเนทุสคือ Nakroth อะมันเป็นตัวที่ใช้สกิลเสร็จแล้วมันตีไวครับ ในช่วงเวลาที่มันตีไว ถ้าเกิดว่ามันตีไวแล้วมันติดพิทีๆเนี่ย มันจะค่อนข้างแรงกว่าเฟเนทุสที่มันไม่ติดพิเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอา Cleave Senti คุ้มกว่า มันจะแรงกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราตีไว เพราะว่า เรามีทั้งตีไวจาก Omni Arm ตีไวจาก passive ตีไวจาก rune การที่เราเอา Cleave Senti มาจะค่อนข้างเร่ง damage ได้ดีกว่าประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นส่วนของ Blade of Eternity หรือว่าเกราะเกิดนะครับ ก็เป็นส่วนสุดท้ายไอเทมชิ้นที่หกแล้วนะครับ ไอส่วนของเกราะเกิดเนี่ยเป็นไอเทมที่จะช่วย save ชีวิตของเราได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราตายแล้วเราก็รีบขายไปซื้อเคียวจะทำให้เราต่อชีวิตได้อีกจังหวะหนึ่งนะครับ เป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีนะ แต่เราก็ต้องฝึกใช้นิดนึงครับ เพราะแค่เกราะเกิดอย่างเดียวไม่ได้ช่วยให้เรารอดนะเราต้องฝึกใช้สลับกับเคียวนะครับ เอาล่ะต่อมาในส่วนของรูนพลังแฝงนะครับ ในส่วนรูนของ Nakroth ที่ผมแนะนำเลยนะ ก็จะเป็นเซตนี้ครับ เป็น Rage หก Awake สี่ Spirit สี่ Essence Reaver หก แล้วก็เป็น Dragon Claw สิบนะครับ รูนเซตนี้มีข้อดีที่ว่าเราได้อัตรา critical ในระดับหนึ่งแล้วก็ได้ดูดเลือดได้ความเร็วโจมตีได้ความเร็วเคลื่อนที่ เราสามารถฟาร์ม Objective ได้ง่ายในช่วงกลางเกม late game รวมถึงในช่วงต้นเกมเราก็จะฟาร์ม creep ป่าได้เร็วขึ้นจากความเร็วโจมตี แล้วก็อัตรา critical ที่เพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ดีของการเอารูนเซตนี้มา ก็จะมีทั้งดูดเลือดทั้งอัตรา critical และความเร็วโจมตีคือมันสมดุลนะครับ แล้วก็มีความเร็วเคลื่อนที่มาให้ด้วยไม่ได้วิ่งช้าขนาดนั้น อ่ะครับต่อมาสุดท้ายนะ ส่วนสุดท้ายจะเป็นส่วนของรูนนั่นเอง รูนของ Nakroth ที่ผมแบบแนะนำเลยนะ เออไม่ใช่รูนผู้ผลิตทุยพลังแฝงครับ พลังแฝง Nakroth ที่ผมแนะนำเลยนะจะเป็นส่วนของ Devil Awakening นะครับ ส่วนที่เหลือจะเอาอะไรมาก็ได้ ไอ้ตรงอันเนี้ยจะเอาเป็น Bone Cutter หรือจะเอาเป็น Deadly Claw ก็ได้ แต่อันนี้แนะนำเป็น Shadow Blade นะครับ เพราะนาคอสพุ่งเกินสามจังหวะอยู่แล้วนะ ส่วนอันล่างเนี้ยจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mark of Frost เป็น Recovery Plus เป็น Gunslinger หรือเป็นเซตนี้ก็ได้ เซตสีเหลืองคือ Axe of Sacrifice หรือว่า Holy Verdict นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ หากใครที่ดูตรงนี้แล้วชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe กันด้วยนะครับ ในส่วนของการแนะนำไอเทม รูนและพลังแฝงก็หมดกันเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราก็ไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่าครับ อรุณสวัสดิ์ครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้ามาอยู่ในตัวเกมกันด้วยครับ ก็ในตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณแปดโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับสำหรับช่วงที่ผมได้ทำการพากย์คลิปนี้นะ ก็ได้ข่าวอรุณสวัสดิ์ไปนะครับสำหรับการฟาร์มการเดินเกมของ Nakroth ในช่วงต้นเกมก่อนเลยให้เราเข้าไปที่ buff เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากฟาร์มจบเลน carry ก็เข้าที่ buff red นะครับสำหรับเกมนี้เพราะว่าเกมนี้ buff red จะเป็นเลน Dark Slayer ถ้าเราฟาร์มไปจบที่ blue ก็จะเป็นเลน carry พอดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้มานะตั้งแต่ต้นเกมก็ไปฟาร์ม blue ก็ได้ แต่ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบไป gank เลน carry นะ เพราะฉะนั้นผมก็จะฟาร์มจาก buff red นะครับ ผมฟาร์มนะครับตอนนี้ อ๋อ แล้วก็เกมนี้ผมกดมากับ ParallaxCh ด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ช่องของ ParallaxCh กันหน่อยนะครับ เกมนี้ผมกดที่ห้ามานะ ก็มี Diamond กับ Commander มาดึงแรงด้วยนะครับ อาจจะทำให้การเดินเกมดูง่ายกว่าปกตินิดนึงนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ค่อยดึงหรอกนะ เพราะว่าเวลากดที่ห้ามันจะเอาสุ่มดาวสูงสุดของ เรามาให้นะครับ ดาวสูงสุดของเราก็คือ หกสิบเจ็ด ดาวนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ Parallax นะ หลังจากที่เราฟาร์มครบสามกองให้เรามา tag ที่ creep กลางนะครับ เพราะว่าตัวของนาครอสเป็นตัวที่ต้องรวยให้เร็วที่สุดนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ creep กลาง wave แรกตัวของเราจะไม่ค่อยรวยนะครับ เราต้องพยายามมา tag ให้ได้นะ การฟาร์มของนาคอสก็แค่ใช้ skill ตีใช้ skill ตีไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราใช้ skill คือตัวเรามันตีไวขึ้นไง เราก็พยายามตีตีตีใช้ skill ตีตีตี skill ของนาคอสรีไวมากครับ เห็นไหม ต้นเกมก็คือห้าวิรีทีห้าวิรีทีนะครับ อันนี้คือบวก buff blue ด้วย ถ้าไม่บวกก็อาจจะนานกว่านี้ครับ แต่ส่วนตัวมองว่าก็ไม่ได้นานกว่านี้มากนะ หลังจากที่เราฟาร์มเสร็จถ้าเกิดยังไม่เกิด fight ไม่เกิดอะไรขึ้นก็มา tag creep ได้เลยนะครับ อย่างตามที่ผมบอกนะว่าตัวของนาคอสอ่ะมันต้องพยายามไป tag creep กลางนะ ตัวเราจะได้รวยๆนะครับ คือมัน tag ทุกเลนนะนาคอส มันเป็นตัวแบบนี้นะครับ มันอาจจะต้องเล่นเห็นแก่ตัวนิดนึงให้เพื่อนจนเพื่อที่ตัวเราจะรวยนะครับ เพราะไม่งั้นเราก็แบกไม่ได้ นาคอสเป็นตัวที่ถ้าไม่รวยแบกไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวของมันในกรณีที่เงินเท่ามันไม่สามารถที่จะไปสู้กับตัวไหนได้เลยนะ จังหวะนี้เรามาเอามังกรเล็กก่อนก็ได้ครับ แต่ว่าผมเห็นเลนกลางเขา fight กันก็เลยจะไปเติม fight นะ รออยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ อย่าเพิ่งรีบนะ ถ้าเรารีบตอนนี้ก็มีสิทธิ์ที่เราอาจจะไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้จังหวะนี้สวยนะ สำหรับพาราแลกก็เล่นเป็นไวโอเลตในเกมนี้นะครับ จังหวะนี้รอเลยนะ ยังไงเขาต้องมีจังหวะแหลมโผล่มาแน่นอนนี่ครับ กิลเดอร์เขาแหลมออกมานะ ก็เลยทำให้เราสามารถเข้าไปล้วงได้เมื่อกี้ฟอร์เรนเขา stun ให้ด้วยนะครับ การเล่นนาคอสอะเราควรจะหาจังหวะดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าเราไม่สามารถเข้าด้วยตัวคนเองไม่ไม่สามารถเข้าได้ด้วยตัวคนเดียว ไม่สามารถเปิดไฟได้ด้วยตัวเอง ก็รอให้เพื่อนของเราสร้างจังหวะให้แล้วเราค่อยเข้าก็ได้ครับ แบบที่ฟอร์เรนทำให้เราเมื่อกี้เราก็ค่อยเข้าประมาณนี้นะ และตอนนี้เราก็มาเอามังกรเล็กได้ครับ เพราะว่าไม่เกิดไฟขึ้นได้เราก็สามารถมาเอามังกรเล็กได้สะดวกแล้วนะ กลับมาฟาร์มต่อครับ เงินของเราค่อนข้างจะเริ่มนำนิดๆแล้วนะตอนนี้ การฟาร์มของนาคอสก็คือการฟาร์ม buff ทุก buff แล้วก็ creep ทุก creep ที่มันเกิดในแต่ละหลุมนะครับ แล้วก็พยายามไปไล่แท็ก creep ทุกเลนทำให้ตัวของเรารวยมากนะ เทคนิคการเล่นนาคอสมีแค่นี้นะครับ คือรวย ถ้าเกิดว่ารวยก็สามารถแบกทีมได้นาคอสเป็นตัวแบบนี้นะครับ เพราะเวลาที่มันรวยมันทำอะไรก็ดูน่ากลัวไปหมด ไม่ว่าจะเป็นการแยกดัน การล้วง การเข้า fight จังหวะแต่ละจังหวะของนาคอสจะดูน่ากลัวและดุดันมาก ถ้าเกิดว่าตัวของเรา สามารถเล่นให้มันรวยได้นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ การจะทำให้มันรวยค่อนข้างยากนะ นาคอสเป็นตัวที่หาเงินค่อนข้างเก่ง แต่วิธีในการเล่นของนาคอสจำเป็นต้องใช้ชั้นเชิงและ skill play ที่สูงกว่า assassin ตัวอื่นๆนะครับ ผมก็เลยมองว่าเออถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นป่าเก่งๆสักตัวหาเงินเก่งๆเงี้ยผมแนะนำเอรันดอร์ดีกว่านะ เอาตรงไม่ค่อยแนะนำนาคอสหรอกครับ แต่ผมมาทำคลิปเพราะว่านาคอสมันเป็นอดีตลูกรักผมนะ ตอนนี้มันก็เริ่มกลับมาเป็นลูกรักแล้วครับ ผมกลับมาเล่นได้สักพักนึงแล้ว ไอเกมนี้ผมมาเล่นเพราะว่าลูกพี่พาราแลกเขาบอกว่าให้ผมเล่นป่านะ ผมก็เลยลองมาเล่นดูนะครับในนาคอสเนี่ย ก็กลับมาฟาร์มต่อครับ เนื่องจากเรามีดูดเลือดเราก็เลยอาจจะสามารถดูดเลือดจาก creep ได้ทีละนิดทีละนิด แต่ผมมองว่าไม่เยอะครับ ถ้าเทียบกับดูดเลือด สิบหกเปอร์เซ็นต์ ดูดเลือด สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือตอนที่เราฟาร์ม creep เล็กไอ้ตรงเมื่อกี้ ถ้าเกิดว่าเราฟาร์มเสร็จอะป่านนี้คือเลือดเราเด้งมาประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้คือเราไม่ถึงนะ เรียกว่าพอดูดเลือดแค่นี้มันเล่นค่อนข้างยากนะครับ แต่ก็ช่วง late game มันก็จะเริ่มกลับมาดูดเลือดใกล้เคียงเดิมนะครับ late game จะไม่ค่อยต่างนะ มันจะต่างคือต้นเกมนะที่ตัวเราจะดูดเลือดน้อยลงค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ late game ไม่ค่อยครับ เพราะ late game มันก็ค่อนข้างจะดูดเยอะแล้วล่ะ เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สไลด์กลับมาปาดเขาได้นะครับ จังหวะนี้ก็สไลด์กลับมาเลย นาคอสมันเป็นตัวที่พลิ้วและป่วนมากครับ ถ้าเกิดว่าจังหวะไหนที่เราออก fight ไปแล้วฝั่งตรงข้ามเขาไม่นึกไม่ฝันว่าเราจะกลับมา เราสามารถกลับมาได้สบายๆเลยนะ เพราะว่าตัวของเรามันกวนครับ มันเป็นตัวกวนบาทา มันเป็นตัวแบบกวนส้นเท้านะ มันป่วนไฟได้ค่อนข้างดีเลยครับสำหรับตัวของนาคอสอะ จังหวะนี้ฟอร์เรนเขารอจะเข้า blue ให้เราก็เข้ามาเวทได้เลยนะ มันดูแบบดีๆนะครับ เมื่อจังหวะเมื่อกี้คือเห็นเราว่าฟอร์เรนเขาจะมาช่วยเราเวท แล้วเขารอเราอยู่เรารอไปซ้อนเราก็เลยเข้าไปเลยนะ จังหวะเมื่อกี้ เวลาเล่นก็พยายามดู map บ่อยๆนะครับ การดู map จะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆได้นะ แต่ไอ้จังหวะเนี้ยคือผมพลาดเองเลยครับ คือไอ้จังหวะเนี้ยผมกะจะเอามังกรนะทั้งที่ punish ผมก็หมดนะครับ คือห้าวไปนิดนึง คือไม่นึกว่าไอดีเขาจะแบบ <laughs> มาแย่งเราแบบเนี้ย จริงเมื่อกี้ไอดีไม่ได้แย่งนะ แต่ว่าเราก็โดนไอดีมาปิดสกอร์ไป อันนี้คือผมพลาดนะเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเรารีบออกมาก่อนที่มังกรจะทุบ stun น่ะมีโอกาสที่เราจะไม่ตายนะครับการที่เราพลาดไปจะทำให้ไอรีได้ shutdown เราการเงินของทีมเขาจะเริ่มกลับมาแล้วนะ ใครที่เล่นนาคอสบ่อยๆจะรู้นะครับว่าจังหวะไหนเราควรถอยจังหวะไหนเราควรเข้าจังหวะเมื่อกี้ผมก็รู้ครับว่าควรถอยแต่ผมก็เลือกที่จะเข้าเพราะว่ามันหิวมังกรนะ ผมเป็นคนแบบนี้ครับหิวมังกรบ่อยนะหลายครั้งแล้วที่ผมหิวมังกรจนตาย ก็งงตัวเองเหมือนกันว่าจะหิวมังกรเลยนักหนา จังหวะนี้บวกไม่ได้นะครับอย่าบวกเลยนะ อย่าเพิ่งเสีย skill เยอะนะครับเราต้องเหลือ skill ไว้ในการสไลด์หนีด้วย skill หนึ่งเนี้ยเราพยายามใช้ skill สองในการฟาร์มอย่างเดียวก็พอนะครับเราต้องเหลือ skill เอาไว้ถอยในเวลาเผื่อสถานการณ์ที่มันแบบไม่คาดฝันอะไรประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้เข้าเลยยังไงเราก็ได้นะ เห็นไหมได้แน่นอนครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นจังหวะที่เข้ามาปิดตอนที่เลือดของเขา low กันหมดแล้วนะครับจังหวะเมื่อกี้เข้าได้ถ้าเกิดว่าใครเห็นจังหวะเมื่อกี้ก็เข้าเลยนะ ไอรีไม่ต้องกด ulti ครับสำหรับส่วนของไอรีอ่ะมันก็มีข้อเสียนะครับเพราะว่า patch เนี้ยมันไม่สามารถที่จะกด ulti ตอนที่มันโดน stun อยู่ได้แล้วนะครับ patch เนี้ยคือไอรีเป็นตัวที่ต้องรอเวลาที่มันไม่โดน stun มันถึงจะกด ulti ได้เพราะ ulti ของมันจะไม่ล้างสถานะแล้วมันยังต้านตอนกดใช้อยู่แต่ยังไม่ล้างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงจุดนี้ก็ทำให้ไอรีเขาเล่นยากนะ ถ้าเกิดว่าเขาแบบเจอตัวที่มีซีซีหนาๆไอรีจะเป็นตัวที่เล่นยากมากนะครับเพราะกว่าเขาจะกด ulti เขาอาจจะโดนลุม burst damage ตายไปก่อนที่เขาจะกดแล้วก็ได้จังหวะนี้ตัด creep หลังป้อมได้นะเราวิ่งมาตัดได้เลยครับ ทีมเขาไม่มีใครที่การเงินสู้เราได้นะตอนนี้ถึงเขามาปิดเราก็ไม่มีใครฆ่าเราได้นะเพราะตัวของนาคอสมันพลิ้วด้วยนะครับส่วนหนึ่งการที่ตัวของเรามันพลิ้วทำให้เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะตายหรอกครับ นาคอสเห็นไหมพอเกมนำทำอะไรก็ดูน่ากลัวนะครับคือตอนเกมนำนี่คือไร้เทียมทานมากแต่ถ้าเกิดเกมตามมันจะเป็นอีกแบบนึงเลยนะ สำหรับนาคอสเกมตามผมเคยทำคลิปสอนไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าหลังๆมาไม่ค่อยได้เกมตามแล้วนะเพราะผมไม่ค่อยเล่นนาคอสแล้วครับ บวกกับเวลาที่เล่นส่วนใหญ่ถ้าเกมตามก็คือแพ้เลยนะ <laughs> ผมเป็นคนที่พลิกเกมไม่ค่อยเก่งนะครับถ้าเกิดว่านาคอสเกมตามผมก็เล่นไม่ค่อยได้เหมือนกันอันนี้ก็ขอบอกตรงๆเลยกันว่าผมเป็นคนที่แบบ ถ้าเกมนำก็นำเลยก็สามารถ snowball ได้สามารถเล่นแบบกดดันเขาได้แต่ถ้าเกิดว่าเกมตามผมก็เป็นคนที่ไม่สามารถพลิกเกมได้นะครับอันนี้ผมก็พอจะเข้าใจนะเพราะว่าผมเป็นคนที่คุมสติไม่ค่อยเก่งนะเวลาที่เกมตามอาจจะ มีอาการหัวร้อนหรือว่ามีอาการอะไรบ้างสารพัดไม่ว่าจะเป็น หิวไปหน่อยอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็รีบอะไรหลายๆอย่างครับ บางจังหวะก็ดู map อ่าน map พลาดนะประมาณนี้ เพราะงั้นผมอาจจะไม่ค่อยสอนตอนเกมตามสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีสอนซะส่วนใหญ่เกมนำนะ มันจะมีแค่ตำแหน่งเดียวนะครับที่ถึงเกมตามผมก็เล่นได้ก็คือ offlane นะเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งถนัดของผมนะครับ งัดเข้าไปเลยครับ งัดสร้างจังหวะให้เพื่อนก็ได้นะ บางจังหวะเราเข้าต่อเข้าสุดไม่ได้เราก็ต้องสร้างจังหวะให้เพื่อน เพราะว่าจังหวะเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปต่อเราโดนไอรีแดชฟันแน่ครับ เพราะว่าการตั้งค่าการโจมตีของผู้เล่นส่วนใหญ่เขาตั้งค่าโจมตีไว้ที่ตัวละครที่ เอช พี น้อยที่สุด ซึ่งจังหวะนั้นนะเรา เอช พี น้อยที่สุดครับ ถ้าเกิดเราอยู่ต่อเราตายนะ เพราะงั้นเราถอยออกมาถูกนะครับ จังหวะไหนเราว่างก็มาเอามังกรครับ การเงินของทีมเราจะได้เพิ่มขึ้นอีกนะ มันก็จะเป็นการ snowball ได้ดีนะครับ กับการเอามังกรเนี่ย แต่ว่าหลังจากที่เขา buff patch ล่าสุดมาคือมังกรมันโดน nerf ในเรื่องของเงินและ เอ็กซ์ พี ที่ให้ต่อเลเวลไปนะ ตอนนี้ก็ทำให้ ในช่วงเวลาของมังกรเนี่ย ถ้าเกิดว่าช่วงเลเวลแรกๆที่มันเกิดอ่ะ มันยังให้เงินไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็อาจจะ ไม่จำเป็นจะต้องไปตีตลอดเวลาก็ได้ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าตีก็ดีครับ เพราะมันให้ buff เรานะ ฟาร์มฟาร์มไหมครับตอนนี้ จังหวะบางจังหวะพยายามเข้าไปดูป่าเขานะครับ พยายามเวทเขาให้ได้นะ แต่ว่าจังหวะตอนเมื่อกี้ผมเห็นว่าไอรีเขามาแล้ว เราเข้าไปต่อเราก็มีสิทธิ์ที่จะตายเหมือนกัน เราก็เลยไม่เข้านะครับ ประมาณนี้นะ แล้วกลับบอกก่อนครับ ตอนนี้มานาของเราหมด เราไม่สามารถอยู่ต่อได้แล้ว อ๋อ จังหวะเมื่อกี้ก็แอบฮานิดนึงนะ เพราะว่าไอ้นั่นแหละเขา stack มันระเบิด ไม่ใช่ stack ดิ ไอวง ulti ของลอเรียวมันระเบิดครับ ก็แอบฮานิดนึงนะ เราก็ warp อยู่แล้วก็โดนขัดทันทีเลย ก็มา warp ตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ย คือตอนนี้การเงินของเราค่อนข้างนำแล้วนะครับ เพราะว่าเรา snowball ในช่วงต้นเกมกลางเกมได้แล้วอะในช่วงกลางเกมเนี้ย พอ late game เราจะสบายขึ้นเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้คือเกมของเราค่อนข้างนำรูปเกมเป็นของเราเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ แต่ป้อมก็อาจจะ <laughs> ป้อมก็อาจจะเท่าๆกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวของเขาอาจจะป้อมดูดีกว่านะ แต่รูปเกมยังเป็นของเรานะ ถึงแม้ว่าป้อมเขาจะดูดีกว่าตอนนี้ แต่รูปเกมคือเป็นของเราแน่นอนนะครับ อันนี้ผมกล้าพูดได้เลยนะ ก็มาเอามังกรเล็กได้ครับ บางจังหวะที่เราว่างๆเนี่ย พยายามเก็บ buff ให้หมดนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเวลา ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ไป fight จนไม่ได้เก็บ buff จากที่เรารวยที่สุด บางครั้งเราอาจจะตกต่ำจนเงินด้อยที่สุดในทีม หรือเงินด้อยที่สุดในเกมเกมนั้นเลยก็ได้ ผมก็แนะนำว่า พยายามอย่าลืมที่จะฟาร์ม เป็นป่าต้องฟาร์มครับ ยิ่งเป็นนาคอสด้วยแล้ว มันอาจจะต้องเล่นเห็นแก่ตัวนิดนึง คือบางจังหวะ ถ้าเราเห็นเพื่อนบวกในเลนที่ไกลเกินไปแล้วมันทำให้เราเสียเวลาฟาร์ม เราไม่ต้องไปก็ได้ครับ นาคอสมันต้องเล่นเห็นแก่ตัวนิดนึงนะ ตัวของนาคอสมันเป็นตัวที่ถ้าเราเล่นแบบสนใจเพื่อนร่วมทีมแบบอยากไปช่วยให้ได้แบบจะไปตาม fight ทุกจังหวะอย่างเงี้ย มันเป็นตัวที่เกิดยากนะครับ ตัวของนาคอสมันต้องเน้น split push โยกเลนไปเรื่อยๆ แล้วก็ฟาร์มตลอดเวลาเพื่อให้ตัวของเราการเงินนำศัตรู เพราะเพราะถ้าเกิดว่าการเงินของเราอะตามเขาเราไม่มีทางเล่นได้แน่นอนครับ ในส่วนของนาคอสอะเป็นตัวที่ห้ามเงินตามนะ ผมบอกเลยครับ คนที่จะเล่นนาคอสต้องหาเงินเป็นนะ ถ้าเกิดว่าหาเงินไม่เป็นผมไม่แนะนำครับ หาเงินไม่เป็นผมแนะนำว่าไปเล่นป่าตัวอื่นดีกว่า อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะว่า ถ้าเราหาเงินไม่เป็นอ่ะ ป่าที่ผมแนะนำจะเป็นพวกด้วงอะไรประมาณนี้ครับ ไอตัวนี้คือเดินเกมไวง่ายเล่นง่ายนะครับ หรือไม่จะเป็นเรียวมะก็ได้ก็เล่นง่ายเหมือนกันง่ายกว่านาคอสนะ ไอนาคอสมันเป็นตัวที่เล่นยากครับ หาเงินมันต้องเป็นคนหาเงินเป็นนะถึงจะสามารถเล่นได้ หาเงินเป็นอย่างเดียวก็ใช่ว่าจะเล่นได้นะ คือแบบเราต้องการจังหวะกะอะไรดีๆด้วย ไอ้จังหวะนี้เราก็เข้ามาลาดมังกรเขาได้นะเพราะเรามีพานิชครับบวกกับเมื่อกี้ เหมือนป่าเขาจะยังไม่ได้มาตีนะถ้าผมดูไม่ผิดอ่ะผมก็เลยเข้าไปเลยนะครับจังหวะลาดมังกรอ่ะ ก็ทำให้เราได้ buff มาฟรีๆเลยนะมังกรเขาคงจะหัวร้อนกันแย่ จังหวะนี้เราก็เอา Dark ได้นะครับเพราะผมดูแล้วว่าเขาอยู่ตรงกลางกันใน map แล้วก็มีเพื่อนมาโซนให้ครบห้าแล้วนะตอนนี้เอาไม่ครบนะมีฟอนเรนตายคนนึง แต่ไม่ค่อยเป็นปัญหาครับเพราะว่าในตอนนี้ ตัวของเรามี damage ทั้งสองตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นนาคอสหรือไวโอเลตตีแป๊บเดียว Dark Slayer มันก็ตายแล้วนะ ตอนนี้ก็เด็กมอนสเตอร์ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ไวโอเลตนะครับ กลับมาฟาร์มต่อนะตอนนี้ blue เราหมดแล้วนาคอสเป็นตัวที่ต้องใช้ blue ตลอดเวลานะเพราะว่า blue มันให้ทั้งลด cooldown มันให้ทั้ง mana นะครับถ้าเกิดว่าเรามี blue ตัวของนาคอสจะเล่นง่ายขึ้นมากเลยนะ รอหาจังหวะ fight ครับเช่นจังหวะเนี้ยเราเห็นแล้วว่าเราเข้าได้เพราะว่าเขาไม่ทันตั้งตัวนะครับเราก็เข้าไปงัดเขางัดสองเลยก็เก็บได้สองตัวนะเมื่อกี้ จริงๆไอ้จังหวะเมื่อกี้มันมีสิทธิ์ที่จะเก็บ ไอ ดี ได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าผมจ่าย skill ได้ดีกว่านั้นอีกนิดนึงเราก็อาจจะสามารถเก็บ ไอ ดี ได้อีกตัวนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ได้สองมันก็คุ้มแล้วนะจังหวะนี้คือ fight อะได้เปรียบมากเกมของเราแบบนำมากนะครับคือโอกาสที่เราจะชนะตอนนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเกิดว่าเราไม่พลาดหรือว่าจงใจโยนเองครับยังไงโอกาสชนะมันก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะตอนนี้ แต่ก็ขอให้ระวังตัวนิดนึงครับเช่นในสถานการณ์ของเกมนี้จริงๆแล้วทีมของเราเป็นตัวต้นเกมเกือบทุกตัวเลยครับมี late แค่ตัวเดียวก็คือทูเลนนะถ้าเกิดว่าเป็นทีมที่เขาเล่นกันเป็นๆนะครับทีมตรงข้ามเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาเล่นกันเป็นๆแล้วแบบเขามีฮีโร่แบบนี้คือเป็นฮีโร่ late game เกือบทุกตัวเงี้ยเราเล่นยากมากนะครับเพราะเขามีทั้งเทลมีทั้งกิลเดอร์มีทั้งลอเรียลริกเตอร์แล้วก็มีทั้งไอริคือแต่ละตัวเขาโคตร late game เลยนะถ้าเกิดว่าเขาเล่นเก่งถ้าเกิดว่าแบบทีมตรงข้ามเขารู้วิธีพลิกเกมรู้วิธีในการแก้เกมเนี้ยเราเล่นยากมากนะครับเกมเนี้ยแต่ก็โชคดีที่เราสามารถกดต้นเกมไว้เยอะๆแล้วก็ snowball ในช่วงกลางเกมได้เลยทำให้ late game เราเล่นง่ายนะครับพอลูกเกมตอนนี้มันเป็นของเราอยู่นะ จังหวะนี้ก็พยายามถอยฟันถอยฟันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าจังหวะที่เราตายเราซื้อเคียวไม่ทันเรารอจบไปแล้วเราออกมาซื้อเคียวก็ได้ครับ เข้าได้แล้วจังหวะนี้เพื่อนเราทำจังหวะให้แล้ว ประมาณนี้ครับ จังหวะนี้เข้าไปเลยนะเราอาจจะต้องตายแต่เราได้แลกก็คุ้มครับเพราะว่าเราจะจบบ้านได้แล้วให้ไวโอเลตเป็นคนยิงบ้านที่เหลือก็ได้เสร็จแล้วก็เข้าไปปิดสกอยเทวนาแทนนะครับ เอาละครับก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะสำหรับการสอนเล่นสอนการเดินเกมแล้วก็เทคนิคในการเล่น Nakroth ในช่วงท้ายของซีซั่นที่สิบแปดซีซั่นปัจจุบันนี้กันนั่นเองครับก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะและจะเป็นคลิป Nakroth คลิปสุดท้ายของซีซั่นนี้นะครับเพื่อเป็นการอำลาซีซั่นที่สิบแปดกันนะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวผมดูอีกทีนะครับแต่ก็น่าจะลงในเวลาไม่เกินสามวันนี้นะก็ได้คะแนนอันดับที่หนึ่งไปครับจริงๆแล้วตอนนี้ผมอยู่หกสิบดาวแล้วนะแต่ว่าในเกมนี้ผมเพิ่งจะห้าสิบเก้าเพราะว่าเป็นเกมที่ผมอัดไว้เมื่อวานนะครับก็มาดูสกอร์ตอนจบเกมกันดีกว่า สำหรับสกอร์ตอนจบเกมของเราก็จะได้คะแนน เอ็ม วี พี ประมาณนี้นะครับ เราฆ่าไปทั้งหมดเนี่ย สิบสี่ ตัวนะ ตายไป สาม และ assist ไป สิบเอ็ด ทำ damage ไป ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ได้ teamfight เยอะสุดในทีมนะ เอาละครับ ก็หากใครที่ดูจนจบแล้วชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในเกมนี้เราก็จะลากันเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าอยากให้เป็นคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ request มาได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็มีแผนนะว่าจะทำไอรีดูบ้างนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำมานานแล้วนะ ไอรีก็ ลากันเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้นะ